มานะผมก็จะมาแนะนำนะ เนี่ย เจ้า Keera นะวันนี้ผมจะมาเล่นเจ้า Keera เนี่ยไอเทมก็ประมาณนี้เลยนะผมก็ไม่เปลี่ยนแล้วนะผมจะไม่เล่นเซตนี้นะ นี่พลังแฝงก็ประมาณนี้นะครับส่วน rune ก็จะเป็นนี่ rate 10 spirit 10แล้วก็เป็น strength 10 เม็ดนะครับ ไปเราตัดกันไป
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ในการฟาร์มเราต้องอัพหนึ่งนับนะครับผมเราจะต้อง อัพหนึ่งนับก่อน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอาตอนนี้เขามีป่า2คนเหรอเขาจะมาเวทหรือว่ายังไงครับ นี่ผมก็มาเล่นใน ID ลองครับผมมา
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ก็จะมาสอนเล่นนะ
ไม่ต้องใจ
Keera สาย Keera เป็นเล่นมันก็จะถ้าออกคีร่าได้เหมือนกันนะแต่คนชอบ แต่ว่าท้ายน่าจะมาขึ้นอะไรไม่ได้นะ
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
เราไม่ต้องมีความฟาร์มไปก่อน เดี๋ยวอันนี้มาโดนช่วยอีกแล้ว
อันไหนตัวจริงกันนะ
นี่เราอยู่ในพุ่มครับ
ขอบอกหน่อย
An enemy has been defeated.
ตายนะครับเนี่ย
You have defeated an enemy.
อันไหนตัวจริงกันนะ
บัตเตอร์ไฟมานะครับ
กำลังไป
ไม่ต้องตกใจ
skill ultimate พร้อมแล้ว
นี่เราดักอาเลนได้นะครับ
ถอย
เราจะไม่สู้นะครับเพราะว่าอาเลนเขาสี่แล้ว
เจ้าซ่อน
แต่ถ้าตอนนี้เราเล่นได้ครับเพราะว่า
An ally has been defeated.
สวยครับ
You have defeated an enemy.
แค่เราเดินเรื่อยๆ ตอนนี้ทีมเขา ซีซีไม่แน่นนะ เจาะไปรองเท้าเจาะเกาะก็ได้นะ ขึ้นไปในเท้าเจาะเกาะก็ได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่มี skill ฟาร์มเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กำลังไปหานะ
เราไม่ต้องมีเราฟาร์มไปก่อน
No no no
เราหาตังค์ไปเรื่อยเราค่อยๆเล่นนะเราเล่นเราจะได้เปรียบเราไม่ต้องรีบค่อยๆฟาร์มไปนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนนะ เพราะว่าถ้าเราใจร้อนเราอาจจะเป็นคนที่เสียเองก็ได้
ขอหน่อย
เราไม่ต้องรีบเล่น
ถอย
อันไหนตัวจริงกันนะ
เรารู้ว่าตรงไหนได้เปรียบเราก็เล่นมานะ
เจ้าซ่อนนะเดี๋ยวข้าหา
เราเล่นง่ายเราก็เล่นไปเลย
จะคิดจะไปไหน
An enemy has been defeated.
ฟาร์มเรื่อยๆหาเงิน
An enemy has been defeated.
ขยันฟาร์มไปเราก็เล่นงาน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อเราตัดคลิปไปเราก็ไปเล่นตามเลย
เจฟิล่าเป็นของ
An enemy has been defeated.
พยายามบีบอะ เราน่าจะได้ป้อมกลางอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตัดเข้า
Your team has destroyed a tower.
ดักด้วยนะเขาก็เดินลงมา carry เขาเอา carry เขาได้นะครับ เดี๋ยวเขาเอาตัดบูครับไม่ได้แล้วก็เวทไปเล่นนะครับ
ไม่ต้องตกใจ
หาการเงินไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องรีบเล่นเลย
ถอย
ยังไง late game เราก็ได้เปรียบครับ เราแค่รอเวลาครับ
ขอกอดหน่อย
Sorry.
เราไม่จำเป็นต้องรีบเลยครับ
อันไหนตัวจริงกันนะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เจฟีล่าเป็นของ
เราค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับพอ
Ultimate.
late game เราก็จะ
An enemy has been defeated.
เล่นง่ายครับแรงครับ เขาทำอะไรก็เขาทำไปเลยครับ เราไม่สนใจครับเราฟาร์ม
Sorry.
เราเดินเล่นของเราชิวๆก็
กำลังไปหานะ
กลับไปฆ่าเขา ครับ
An
ป้อมเลน Dark ของเรา
สบายมาก
ally has been defeated.
ถูกโจมตี
ฟาร์มไปเรื่อยๆครับใจเย็น
Onslaught.
ของแม่จังเลย
เดินหาเงินไปเรื่อยๆครับ
skill ultimate พร้อมแล้ว
อย่าคิดจะไปไหน
ตายได้นะเนี่ย สวย
Ultimate.
เราก็ป้อมต่อเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
ป้อมปุ๊บเราก็เข้า dark กัน
อันไหนตัวจริงกันนะ
เนี่ยเราได้ dark เราก็
เจ้าซ่อนนะ
เดินต่อหาทำอะไรก็
ข้าหา
ทำไปเลย เกมนำทำอะไรก็ได้ครับ ผมค่อยๆหาไปเรื่อยๆถ้าอยากจะเล่นแบบเก่งไวๆเกิดไวๆนะเล่นตามที่ผมบอกเลย
An ally has been defeated.
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
ไม่ต้องใจร้อน
No, no, no.
ขอกอดหน่อย
ถอย
ฟาร์มไปก่อนนะ เราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆเลยเราไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องรีบร้อนอะไรเลยฟาร์มไปครับ มีอย่างเดียวก็ฟาร์มไป
An enemy has been defeated.
เรื่อยๆครับ อย่างที่ผมบอกแหละเราต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะ
กำลังไปหานะ
แล้วก็บีบเขาต่อเลย ใช่ไหมเราแรงครับเขา
Bloodbath!
โอ้
ไม่เล่นกับเราหรอก
รู้สึก ดีจัง
เขาโดดไม่โดดเขาก็ต้องออกนะเพราะว่าเรา damage แรง
ถอย
คือเราเล่นได้สบายครับเกมนี้เราไม่ต้องกลัวอะไรเลย ก็คือเราเล่นค่อนข้างง่ายครับ
เจ้าซ่อนนะ ข้าหา
เราบีบได้สบายเลย
โอ้
เนี่ยเดี๋ยวเราดักเข้ามาแน่นอน
รู้สึก ดีจัง
เห็นไหม
Your team has destroyed a tower.
เห็นไหม เราไม่ต้องกลัวเลย เล่นง่ายครับเขาไม่มี
Legendary!
damage ที่จะฆ่าเราเลย
An enemy has been defeated.
เห็นว่าผมที่ผมบอกป่ะคือเราเล่นง่ายมาก
Your team has destroyed a tower. Double kill!
ไม่ต้องตกใจ
คือเราบริหารการเงินอย่างที่ผมบอก
อย่าคิดจะไปไหน
ไม่ต้องรีบเล่นนะ
Shut down!
เจ้าซ่อนนะ
ดูนะเดี๋ยวผมวิ่งเข้าไปรูดให้ดูนะว่าตายไหม ไม่ตายนะโอ้ตายไม่ตาย
โอ้
Dragon and Slayer have evolved.
ถ้ารูด carry นี่ทีเดียวก็หาย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อันไหนตัวจริง
เราดักได้เลยนะเนี่ยตัดเราวิ่งตัดบนเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ไปหานะ
วิ่งปิดแล้วเราก็ฆ่าเขาได้เลยนะ
ไม่ต้องตกใจ
Legendary!
นี่ค่อนข้างง่าย ตายนะครับ
Double kill!
เห็นไหมเล่นง่ายมากไม่ต้องใจร้อนอะไรเลย ค่อยๆเล่นไป
An ally has been defeated.
เนี่ยวิ่งปุ๊บตัดนะดึงตายครับ เหยียบทีเดียวก็ตายแล้วครับ
Legendary!
ไม่ต้องกลัวอะไรเลย นี่ก็หลบครับ
อันไหนตัวจริงกันนะ
แล้วก็โดดหนี
Double kill!
มันแรงกันแบบ ไม่มีอะไรหยุดอยู่อะ ถ้ายิ่งแบบเกมนำนี่ไม่ต้องห่วงว่า Keera จะกดไม่ได้นะ กดยับอะ เกมนำนี่แบบ Keera นี่แบบคือสุดๆแล้วอะไม่มีตัวหยุดแล้วครับ
เจ้าก็ต้องได้
เล่นค่อนข้างง่าย
อย่าคิดจะไปไหน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อย่างที่ผมบอกว่าเราไม่ต้องรีบเล่น เราฟาร์มไปก่อน เนี่ยแต่ตอนนี้เราเงินนำมากเราก็ทำเกมได้เรื่อยๆเลย
กำลังไปหานะ ไม่ต้องตกใจ
เรา ทำเกมไปเรื่อยๆ เนี่ยเราเจอเขาไม่เล่นกับเรา
อันไหนตัวจริงกัน
Your team has destroyed a tower.
แล้วผมเดินไม่ได้อะทำไมผมเดินไม่ออกอะ ตายได้ไงวะเนี่ย อยู่ๆเดินไม่ออก
Legendary!
ปรับตัว
เดินมา ไป
และก้าวข้ามขีดจำกัด
หาอะไรหาทำครับทำเวฟนะครับแล้วเราก็เวฟไป
เจ้าซ่อนนะ ข้าหา
ฟาร์มไปแล้วก็เดี๋ยวก็ไปบีบต่อ คือเราแบบเกมเราเล่นง่ายครับ
รวมตัว
ผมดักฆ่าใครก็ชุดเดียวตายหมดอะตอนนั้น คือเราแรงครับ เราไม่ต้องกลัวเลยครับเข้ามาเยอะเนี่ย
กำลังไปหานะ
You have defeated an enemy.
ค่อนข้างแรง
Shut down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
น่าจะตายหมด
Double kill.
เจ้าซ่อนนะ
เฮ้ยผมตายน่ะ
กำลังไปหานะ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
อย่าคิดจะไปไหน
Ultimate.
เล่นก็เกิดต่อเล่นได้
เจ้าซ่อนนะ
Ultimate.
เนี่ยครับ ก็แต่ว่าเล่นค่อนข้างง่ายนะครับไม่ได้ยากอะไรเลย เป็นอีกตัวนะที่ว่าผมว่าแรงนะ เก่งมากด้วย แต่ตอนนี้เรายังไม่ค่อยโชว์ก็เป็นนี่ครับ สบายสบายครับไม่ต้องอะไรมากเลย นี่ เราได้มาละ13เนี่ยครับ แล้วก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เป็นเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ